สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวเด้อค่ะ ฮ้อนค่ะทุกคน ยายเพ็ญน่ะนั่งตรงพัดลมค่ะ ยายเพ็ญน่ะเพิ่งกลับมาแต่จับจ่ายตลาดค่ะ มื้ออื่นเป็นวันพระเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายเพ็ญก็เลยไปซื้อดอกไม้ค่ะ แล้วก็ซื้อผลไม้มาไว้ถวายพระนะคะ ยายเพ็ญได้แตงโมจานใหญ่หนึ่งค่ะทุกคน <laughs> แก้แดดแก้เมื่อย <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ ถึงเมื่อยแดดถึงเมื่อยใจเนาะค่ะเนาะ เซาหำหักเลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญนำสามีค่ะทุกคน นำ เพราะว่าเราบ่ได้ไปตลาดนำยายเพ็ญค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ เมื่อยค่ะทุกคน <laughs> นั่งเซาเมื่อย <laughs> เพิ่งมาฮอดเมื่อกี้ค่ะ ก็เลยมาปาดแตงโมทักทายเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้ำใบเตยค่ะ ยายเพ็ญน่ะ ไปตลาด ชวนลาว ลาวก็บ่ไปนำค่ะ ไปผู้เดียว เดี๋ยวเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะว่า คือได้นำลาวนำจั่งใด หวานอยู่ค่ะทุกคน เมื่อยเศร้าหาบๆนอนกับบ่เพียงพอขับรถไปตลาดก็ย่านงู เพราะว่าปีที่แล้ว ช่วงเดือนมีนาค่ะ ปีที่แล้วถ้าผู้ใดเป็น FC เก่ายายเพ็ญก็พอสิฮู้เนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญประสบอุบัติเหตุ ปีที่แล้วเดือนมีนาค่ะทุกคน ยายเพ็ญเฮ็ดบุญหาพ่อบ่ได้นอน ค่ะ บ่ได้นอน3 มื้อ 3 คืนที่นี่ ไปส่งญาติหลับในค่ะพารถลงข้างทางค่ะ ย่าน แบบนั้นล่ะค่ะมื้อนี้ดีอยู่บ่เป็นหยัง กินข้าวบ่ค่อยได้ เห็นแตงโมคิดว่าคือสิเป็นตะหวานคือสิเป็นตะมีแห้งดี หวานแน่อยู่ค่ะทุกคน ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนนะคะเด้อที่ ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและนอกประเทศเด้อค่ะยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ มาให้กำลังใจยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะยายเพ็ญก็อ่านหมดเด้อค่ะเด้อ ไปตลาด แม่ค้า เพิ่นก็ถามเนาะ คือได้มาผู้เดียว ปกติแล้วไปไสก็ไปนำกันค่ะทุกคน ก็เป็นสิ อยากอายอยู่ติล่ะแม่ค้าเพิ่นถามจังซั่น <laughs> ยายเพ็ญก็เลยตอบว่า แฟนอยู่บ้าน ปกติแล้ว ก่อนหน้านี้เนาะ ก่อนที่บ่ทันได้มาหองมาแหงกันนี่ ถ้าเห็นยายเพ็ญก็คือเห็นสามียายเพ็ญนำจังซี่นะคะ เมื่อยเลยค่ะทุกคน ยายเพ็ญน่ะ ไปซื้อของกลับมา มาฮอดเฮือนแล้ว บ่เห็นรถสามียายเพ็ญค่ะทุกคน ลาวเอารถออก ลาวไป คือสิไปช่วงยายเพ็ญไปแล้วลาวไป ยายเพ็ญถามลาวเนาะว่าไปนำบ่ ลาวว่าลาวบ่ไป ลาวว่าลาวบ่มีแนวสิซื้อ ลาวบ่ไป บัดพอยายเพ็ญกลับมาบ่เห็นทุกคน พอบ่เห็นสามียายเพ็ญ ยายเพ็ญก็ตกใจเนาะ ก็เลยตีรถกลับคืนมา ไปนำหา นำหาหม่องใดก็บ่เห็น ก็ว่าลาวสิไปซื้ออีหยังนะ ก็ไปนำหาหม่องที่ลาวเคยไปก็บ่มี ยายเพ็ญก็ตกใจเนาะ เพราะว่าก็บ่แม่นบ้านลาวเนาะ ย้านหาขับรถไปนั่นไปนี่ บ่มียายเพ็ญไปนำก็เป็นห่วงจั่งซี้นะคะทุกคน คิดย้านลักษณะแบบนั้นค่ะ ใจหนึ่งก็คิดไปอีกแบบหนึ่งคือกันค่ะ ก็คิดว่าลาว ด้วยความที่ว่าครอบครัวเขาดุเนาะ ก็คิดคือกันค่ะทุกคน คิดว่าย้านไปลักษณะแบบนั้นค่ะ สิไปหาไผจักคนหนึ่งบ่นะ ยายเพ็ญก็นำหา บ่เห็น ยายเพ็ญก็เลยกลับคืนมาค่ะ กลับมาบ้าน เห็นรถลาวมาฮอดบ้านค่ะทุกคน ยายเพ็ญก็เลยบ่ถามว่าไปไสมานะคะทุกคน คันถามก็ย้านว่ายายเพ็ญนี่ฮู้ว่าลาวออกข้างนอกจั่งซี้นะคะทุกคน ยายเพ็ญก็เลยบ่บอกว่ายายเพ็ญน่ะนำหาลาว แต่ใจยายเพ็ญน่ะ ตอนนั้นน่ะ สั่น สั่นพอแฮงแล้วค่ะทุกคน สั่น ทั้งสั่นทั้งสูนค่ะ อยากสิถามว่าไปไสมาไส อยากสิถามแบบนั้นเลยล่ะค่ะทุกคน แต่ว่าก็สงบสติอารมณ์ไว้ค่ะ แต่ก็ฮู้แล้วว่าลาวเปลี่ยนแปลงหลายค่ะ ก็เลยอดไว้ บ่บอกว่ายายเพ็ญนี่นำหา ยายเพ็ญน่ะ ก็ว่าลาวบ่ไปเนาะ ก็เลยไปซื้อผักซื้อหยังมาให้ลาวล่ะค่ะทุกคน ยายเพ็ญก็ได้เห็ด ได้ผักบรอกโคลีนะคะ มาให้ลาวค่ะ เห็ดที่ลาวมักหมู่นี้ค่ะ ได้บรอกโคลีค่ะ มาฮอดยายเพ็ญก็เอาของลงเนาะ ก็บอกว่านี่ซื้อนี่ซื้อนั่นมาให้ค่ะ โดยที่บ่บอกว่ายายเพ็ญน่ะฮู้ว่าลาวออกข้างนอกค่ะ กินข้าวบ่ได้ทุกคน กินแตงโมนะแทนข้าว แล้วก็เปลี่ยนหลายอยู่ค่ะทุกคน ก็ยายเพ็ญก็จับตามองลาวหลายขึ้นค่ะ เพราะว่าเว้าเรื่องข้อความนี่ ลาวก็บ่ยอมรับอยู่แล้ว จั่งโทรศัพท์เข้า ลาวก็ว่าอ้างว่าเป็นหมู่ ลาวบ่ยอมรับ ยายเพ็ญก็สิซอมๆ เบิ่งลาวก่อนค่ะ พยายาม ถ้าลาวไปไส ก็สิไปนำ จั่งซั้นแหมค่ะทุกคน ยายเพ็ญน่ะ จั่งไปมื้อนี้ก็ชวน ก็อยากให้ลาวไปนำเนาะ ลาวก็บ่ไป พอเฮาออก ลาวออก คือสิบ่ฮู้ดอกว่ายายเพ็ญน่ะฮู้ว่าลาวออกข้างนอก เมื่อยเลยยายเพ็ญบัดนี้ กราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่มาให้ยายเพ็ญเด้อค่ะ เพ็ญก็กราบขอบคุณหลายๆค่ะ ช่วงนี้ยายเพ็ญกำลังเจอมรสุมเหตุการณ์ในครอบครัวบ่ปกติเนาะค่ะเนาะ ลาวออกไปจักลาวได้หยังมาแหน่ อันนี้ก็บ่รู้ เพราะว่าลาวมาก่อนยายเพ็ญน่ะค่ะทุกคน จักลาวซื้ออีหยัง ลาวไปซื้อของหรือลาวก็บ่ฮู้ ว่ามาฮอดแล้วรถก็จอดไว้ ปกติก็เห็นลาวนั่งอยู่หน้าโรงรถคือเก่าค่ะ ยายเพ็ญไปก็บ่ได้โดนน่ะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะ ถามว่ายายเพ็ญน่ะ เครียดบ่ เครียดแฮง แต่ว่ายายเพ็ญก็พยายามที่สิเอาใจลาวบ่เฮ็ดปกติคือเก่าเลยค่ะทุกคน ยอมรับว่าต้องอดทนอดกลั้นอีหลีค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญกลับมาทักทายพี่น้อง กับเมนูแตงโม <laughs> กินแตงโมแก้เมื่อย เมื่อยอกเมื่อยใจ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ คลิปนี้ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย